รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควร
ชอบหี
ไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวความมืด
<laughs>
เช่า skin มาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยต้องใช้ให้คุ้มว่ะเหมือนหล่อครับ
กูผู้หญิงว่ะ <laughs>
<laughs> ไปเบียวอีกรอบนึงไป
กูเนี่ยมาในร่างของเขาเรียกว่าอะไรนะหนังเรื่องนั้นอะ Ghost in the Shell
โอ้โหไม่กูลืมชื่อว่ะ
อลิสอลิสอลิส
อาริโพ
<laughs>
<laughs> ชื่อว่าโมตาโกะเว้ย
เอาวะ วันนี้คุณดู เงียบโอเคคนดู
<laughs>
อีเด็กเหี้ยไอสัตว์พวกมึงทุกตัวไอสัตว์คนไม่หวัดดีคนดูคนบาปไอสัตว์
อ้าว ลูกฟาร์มสิ
เออแป๊บนึงโอเคคลิปก่อนตัวกูเคลียร์คลิป
แย่แล้วมันมึงตายแน่เลย
อะไรตายเหี้ยล่ะก่อนตายก็เอาแม่งก่อน
ตายซะ
แลกๆกันไป
โอ้ยไปตีคลิปตัวเดียวแม่งติดบัฟส้นตีนเลยสัตว์
โอ้ <laughs> <laughs> พยายามทำไมเพื่อเล่นจุดเดียว ไม่แต่ดูไปดูมา
เฮ้ยขบวนระวังนะครับขบวน
ได้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไปช่วยด้วยรอแป๊บ
ได้เลยครับ
คนได้วะโดไม่ใช่แต่เพื่อนอ่ะ
พี่ได้ double kill ว่า ทำได้ยังไงอ่ะ
จริงเหรอ เอาเพ
พี่อะ power play อะไรอ่ะ
เอาเพ โอ้ยหูในตู้นี่ไม่แหกหูเลยสัส
ไอ้ใครหาร้านเติมเกมดีๆที่ให้มากได้กว่า รอยยิ้มเติม power play ได้นะครับเขาไม่ได้จ่ายครับผม ช่วยผมตีเดรุมาหน่อยสิครับ
แม่งให้ช่วยทุกอย่างไม่ทำเหี้ยอะไรเองเลยสัส
ช่วยหน่อยครับ มึงจะช่วยดีๆหรือมึงจะตาย
<laughs> หยุดหน้ามือขวาของกู
ที่ดวงตาข้างซ้ายของฉันน่ะ
ไปตายไป ไอ้พี่เข้าก่อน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 
ก่อนที่อะไรกูตีคลิปอยู่
โอ้
มีปรสิตสิงสูอยู่
โอ้ ไอ้ควายบิกกี้แม่เย้
มึงว่ามิกกี้มันชอบกิน <laughs> น้ำผึ้งนะเว้ย
คิดสภาพเป็นมือขวามือขวาใช้ทำอะไรบ้างชีวิตประจำวันนี้
มึงรู้ป่าวว่ามิกกี้มันไม่ใส่เสื้อนะเว้ยมันใส่แค่กางเกงสีแดงเว้ย
ฮะ มิกกี้ไหนมิกกี้กู
<laughs> นั่นมิกกี้เมาส์
<laughs> กูก็งงไอ้เหี้ยมันตาเดียวมันใส่กางเกงด้วยวะ
<laughs> งงดิมุกกู advance อะไรเนี่ย
ไอ้วานเออไอ้เหี้ยขอโทษกูโง่ไปเองอะโอ้ย
เออได้เวลาไปกลางไปกลางไปกลางคิดว่ามึงหนีพ้นเหรออิสยะใช่มึงหนีพ้น
เรียบร้อย อันติดิ
อันตีเฮียอะไรไม่ว่าไอ้
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไม่หัดก้าวขีดจำกัดของตัวเอง
ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
เดียวอีกแล้ว ยิงเลยยิงขนลุกขึ้น
โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเว้ย
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนี่มันจะลามทุกอย่างเลย
มันเป็นโอกาส เป็นโอกาสนานพูดเฮียเว้ย
เคยลำไส้หมูที่มันขดๆปะ
เออทำไม
เมื่อกี้ลิ้นมึงอาจจะขดกว่าลำไส้หมู
ไอสัตว์ลิ้นปันก็ไหวยิ่งดึกยิ่งแบบ เฮ้ยมึงเอาเลยเอาเลยมาวินมาเอามึงเอา สวยสวยมีกูฆ่าคนเดียว
ต่อ
ไอ้เหี้ยนี่โอ้ยวาร์ปกูกลับไปได้มันเป็นไม่มีปัญหาข้าคงจะต้องขอหายตัวไปในความมืด
จบนะ โอ้ยเบียวโว้ยเหี้ย
ถ้ามึงรู้ว่ามึงต่อต้านไม่ได้มึงก็เข้าร่วมกูซะ <laughs> อย่าต่อต้านเลยอย่าพยายามเลยมึง
อะไรนะอะไรนะ
อย่าพยายามที่จะต่อต้านเลยเว้ยเข้าร่วมดีกว่า
โคตรโง่เลยเหี้ยโคตรโง่แบบโง่
มาเป็นหนึ่งเดียวกูดีกว่ามา
ว้าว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 
สัญญาผมว่าคุณจะเบียว
ขอเบ่งพลังก่อนอ้างอ้างอ้าง ผมจะทองแล้วอีกแป๊บนึงขอเวลากัดผมก่อนอีกนิดนึงจะทองแล้ว
เอ้ยมันต้องลากเสียงยาวดิ
อะไรนะ
อันแน่แกคิดว่าแกหนีฉันพ้นเหรอใช่แกหนีพ้น
ไม่เกจังหวะมึงบอกต้องลากเสียงยาวเลย
พูดที่อะไรไม่กระตุก
ไอ้ ถ้างงคุณเป็นร้องอันแน่นี่คือกูเลิกดูดราก้อนบอลนะ
น้าต่อยว่าไงฮันแน่
โอ้ คิดสภาพไม่ก่อนสู้ไม่คิดสภาพก่อนสู้กับปีเตอร์แล้วแม่งเบ่งพลังอ่ะอันนี้พ่อมึงอ่ะ
แย่แล้วเพื่อน ตีเร็ว
เฮ้ยไม่ป้องกันกูแตกเหนื่อยปะเนี่ย
เออมึงไปเดี๋ยวกูตีเอง ตรงนี้ฉันจะดูแลเองโอ้
โอ้โห
ไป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 
เป็นวาร์ปหนีสัตว์
วับหนีได้ก็ไม่รอดหรอก
เฮ้ยโยโตมันลง
พวกกูตาม
ไอ้เหี้ยแก๊งเพลินในสัตว์เล่นกับมึงเนี่ย
แก๊งแบง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่จะเบียวจะทะลึ่งเรื่องทุกอย่างชิบหาย
เลือกหมด
อีสยามไม่ได้เล่นนะกูบอกแค่นี้รอบเนี้ย
<laughs> โอ้ no
โอ้โห no
โอ้ no เฮ้ยเฮ้ยสวย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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  มึน
อะไร
กูต้องฟาร์มให้เยอะๆสักหน่อยละ
ตีหายเบียวแล้วสุดกลับมาเข้ม
โอ้ แย่อย่างเลยนะตัวฉัน
ไม่อยากรู้ว่ะถ้าสมมุติแบบมิกกี้เมาส์เบียวมันเป็นไงวะ
นายเองก็เป็นได้นะ
ต้องพูดคำวิเศษ ตีฉิงเบิ้ลหีกระเด้าคู่ พูดพร้อมกู ตีฉิงเบิ้ลหี ระเด้าคู่
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แกคิดว่าแกเฟี้ยวนักเหรออยู่ตรงฮิเมะฉันจะเป็นคนจัดการเอง
โอ้
โอ้ยเพื่อนกูตายควาย
ยหนัก เหี้ยขนลุก เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มึงจะหนี ตายใช่เฮีย ฆ่ากู เอ้ยเอาว่ะเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยเชื่อกู
โอ้เขาเยอะนะ
เออไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เอาเยอะเราเยอะกว่าเว้ย
น่ะ ทุกครั้งที่พูดไงชิบหายทุกที
เออว่ะ
นั่นไงนั่นไง
เอ้ย
นั่นไง นั่นไง
เอาเร็วเร็วเร็ว สวยมาก ไอ้หนุ่มเอ้ย ทำได้ดีมากทุกท่านเฮ้ยเราได้ปะวะ
เอ้ยเราได้ปะวะ
เอาไอ้สัตว์ถามมึงไม่ได้มึงย้อนถามกู
<laughs> ก็กูไม่รู้
แย่แล้วเพื่อน
เหี้ยกูถามกูจะรู้ไหมเนี่ย
แย่แล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่อยู่เหี้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างกลางอยู่กลาง
เหี้ยโมโมเปิดอันตีให้กูเลย คุยกับกูดีๆไอ้เหี้ย กูนี่ร่างจุติจอมมาร
ขวาบนก็ โอ้ยควาย
ที่1,000 ปีจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ไอ้วงนี้อะไรวะอยากรู้เหลือเกิน
เฮ้ยมึงทำเหี้ยมิ
<laughs> อยากรู้เหลือเกินมันคืออะไร
แล้วเราก็ตาย
มันคืออะไร มันคืออะไร ทำไมเล่า
ได้ไง
ฉันรู้ดีหรอกนะว่าแกอยู่ตรงนี้
โคตรแรงเลยแต่ละคน
เฮ้ยตีนะครับตีนะครับ
โอ้
ไอ้สัตว์ อย่านะครับ
โอ้ย
วาย
ตาย โอ้ อยู่บนโลกได้3 นาที
<laughs> ตีดิงตีดิง
<laughs>
<laughs>
กูไม่มีที่หนึ่งกับมึงกับกูตายเลยไอ้สัส
เอาจริงกูเห็นแม่งต่อยทั้งตอน3 นาทีไอ้เหี้ย
นี่แม่งทำลายความฝันเด็กไอ้เหี้ยเด็กก็อยากดูนานๆไอ้ควาย
แล้วเด็กรู้สึกยังไงถ้าอุลตร้าแมนตาย
โอ้โหขาใจไอ้เด็กเหี้ยตายแล้ว
<laughs> มึงเห็นฉากมันจะมีฉากที่พวกพี่น้องอุลตร้าแม่งตายกันหมดอ่ะ
นี่มันก็คืนชีพใหม่
เออ ก็มึงรู้สึกไงตอนมึงดูตอนนั้น
ไม่เคยดูอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ซื้อแผ่นไอ้เหี้ยตอนนั้น
<laughs> ไอ้บ้านจนเลย
เอาไอ้สัสไม่ได้ดูไอ้เหี้ยเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนจะดูก็คือแบบ
อะไรไปดูบ้านเพื่อนเหรอ
เออไอ้เหี้ย จะต้องแบบไม่ใช่ดูบ้านเพื่อนต้องแบบดูในคอมอ่ะแต่ว่ามันไม่ครบทุกตอนไง
ไอ้เหี้ยโหลดในโลว่าโหลดในโลมา
เออไม่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ MP4 ป่ะวะที่มันจะมีไฟล์ให้โหลดเป็นหนังอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ทราบได้ไม่ทราบได้
ไป
ผมไม่คุยกับคนสมัยก่อนครับผม
ไม่หัดเล่น ไม่หัดเล่นเก่าๆบ้างวะ
เล่นจู่ไง
โอ้
เล่นจู่
ยสัตว์
คนทุกยุคก็เล่น
อะไรที่ผาย
ไอ้เหี้ยเล่นจู่คนทุกยุคก็เล่น
<laughs> อยากให้มึงเล่นแบบมึงเอาไปแหย่ปากเต่าเลย
ไอ้เหี้ยขาดเลย
<laughs>
Kaguya ดีกว่าปะไม่ได้เล่นนานละ
อุ้ย Kaguya เหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยนี่ไอ้ฟี่โมมิจิร่างนี้อีกแล้วโอ้โห
มึงต้องเลือกเอาสัก skin แล้วล่ะเพื่อนถ้ามึงอยากได้ทุกตัวนะ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
ไอ้เงินเดือนจะออกเลยอีก10 วันเฮ้ย
อ้าวโอเคมีตังค์เลยสัตว์ <laughs> ไอสัตว์นี่เป็นไบโพล่าดูพวกกูเลย แต่ล้มง่าย
เหี้ยเปลี่ยนง่าย้ชิบหาย
โอ พ่อมึงตาย
ไอ้กูขี่ปลาว่ะเพื่อนดูดิ
อ่ะมึงขี่ปลากูขี่อะไรอ่ะมึงดูอ่ะ
สุนัข
โอ้โหเรียบร้อยยังกูจะเรียกหมา
แล้วผมกำลัง
แล้วเรามาทำไมมันไม่มีคนปาไอ้เหี้ย ทำไม มาทำไมวะ
เออ
ไม่มีคนมามาทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็ดีเออบางคนมันไม่มามันเดินไปเลยนี่มันทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะให้ความสำคัญกับป่าเว้ย ไอ้เหี้ยหล่อเฉยเอาว่ะ
ถ้าเกิดกูเป็นปลา ไม่ถ้าเกิดกูเป็นปลาแล้วกูเมื่อยคอตายหงายคอเลยขนาดนั้น
คุณจะเรียกว่าปลานะครับคุณเรียกว่ามันว่ามัจฉาครับ
อ๋อมัทฉาโอเคมัทฉาที่เป็นชาใช่ไหม
โอเคโอเค มุกเหี้ยอะไร
ใช่มัทฉาที่เป็นชาใช่ไหม
นั่นมัจฉะ วันนี้เราสุภาพดีไหมกูไม่อยากสุภาพแล้วกูเบื่อแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมึงชวนกูเมื่อกี้แล้วมึงก็เลิกเองกูบ้าปะเนี่ย
เออกูเป็นคนเปลี่ยนใจง่ายว่ะโลเลว่ะ
โอ้ยโลเล
ใช่โลเรมอนเลยโลเล
แต่ผม ไม่ถ้าสมมุติว่าตัวกูออกของเวทเงี้ยมันจะยิงเป็น damage คีสีม่วงขึ้นป่าวะ
ไม่น่านะ
<laughs> ลองไหม
เอาดิ
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะออกของ damage ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย แต่แทนที่จะห้ามไม่เอาไม่เอาบูเล่บูเล่บูเล่
เดี๋ยวมึงจะได้เห็นคางูยะยิงทีเดียวเพราะว่ามึงตาย
จ้างมัน <laughs> ทำไมยิงแล้วพ่อต้องตายวะ
ไอ้เหี้ยมันแรงมากเว้ยพ่อมึงตายเลย
ข้องใจวะ
กูว่ากูแย่แล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเราเข้าได้ปะวะได้ไหม
โอ้ไม่ได้นะ ไม่ได้หนาไม่ได้หนา
ทีเดียวเนี่ย
โอ้ไม่ได้หนา
เฮ้ยแต่มันใช้ฮิวแล้วมันใช้ฮิวแล้วเราคุม
แจ็ค
อะไรโรถ
<laughs> เฮ้ยแจ็ค
ว่าไงโรถ อ้าวสรุปนี่มึงเป็นรถหรือมึงเป็นแจ็ค ไอ้เหี้ย
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเอา
ผมพร้อมแล้ว โอ้โหสุดจัดปลัดบอกขนาดประยุทธ์ลาออกเศรษฐายังมาบอกว่าสุดจัด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโรถไอ้แม่เฮ็ด
<laughs>
ลาถามแม่กู
อ้าว
โดนซะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าเพื่อน
skin สวย สวยจริง skin มันสวยจริง
กูพยายามจะช่วยมึงแล้วแต่กูก็ช่วยมึงไม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้วะ
ตาย
ได้อยู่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 สวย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 
ได้ไป2ตัวนะเพื่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ทำอะไรเอ่ย กูไม่ตายกู
ไอ้ กูจะฆ่าเพื่อนกูโอเคโอเคอ้าว กูตาย โอ้ยไอ้เหี้ยรถไอ้เด็กเหี้ย กูจะไม่ช่วยมึงแล้วไอ้สัตว์เรือแตกไอ้แม่เย็ดกูจะให้มึงจมน้ำตายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โรสนี่มันไม่ถูกต้องไอ้แจ็ค
<laughs> มึงจะเรียกตัวเองหาแม่มึงเลยนะ มันยังไม่หยุดว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ
เราจะทำยังไงกันดีในขณะที่เขาแก๊งเรากลางทำเหี้ยเนี่ย
ลงไปไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้ฟี่เข้าเลยฟี่เข้าเลยได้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 
เอ้ยได้ก็เหี้ยแล้วไป
ได้นี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย
อยู่ กูพยายามเต็มที่แล้วมาวิน
โอ้
ไอ้เหี้ยทำไม frame rate กูตกวะ
ย ธรรมดามือถือร้อน
ไม่ร้อนนี่เล่นในห้องแอร์
แอนิเมชันเยอะ
อยู่ในพุ่มไอ้เหี้ยกูเห็นมึงหรอก
ก็เล่นห้องแอร์
สุดท้ายน้องอวยหัวโค
ผวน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 
โอ้
<laughs> เล่นเราแม่งรู้สึกแม่งไม่ปลอดภัยเลยว่ะ
เฮ้ยมึงไม่ไปฟาร์มที่อื่นมาเพื่อนเล่นแต่ล่างไม่ได้นะ
แม่งกะกดไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด
ไม่ให้กูเกิดเลยแต่
โอ้ยอยู่ในพุ่มป่ะ
จะเอากันให้ตายไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง
เฮ้ยพี่ในป่าพี่
ไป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 
แกไม่รอดแน่คนอีสาน โดนแน่ไอ้สัส
พ่อมึงตาย
ไอ้ควายเอ้ย
เขาบอกว่าเวลาเราจะตายเราจะกลายเป็นคนอังกฤษเลยโอ้ no
เอ้ยแจ็ค
<laughs> เออกูพยายามอยู่เฮีย
มันกันไม่ไหวแล้วโว้ยมึงจะ พวกมึงถมแต่ล่างเนี่ยมันเป็นเหี้ยกันเนี่ย กูว่าลาก่อนแจ็ค
กูยังไม่ตาย
ฉันจะจดจำนายไว้เอง
นี่ไอ้ข่วยสัตว์ เจ็ดแม่งไอ้เหี้ยเดินไล่กูขนาดนี้มึงไหวปะวะ
มาแล้วแจ็คกูมาแล้ว
ถ้าเราไหวปะไหวปะวะ
ใครไม่ไหวแต่
กูก็ไม่ไหว เฮ้ยกูตีได้กูใช้ตีได้กูใช้ตีได้เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
สวย
กดให้ทุก skill เนี่ย
แม่งเมื่อกี้กูบอกเลยกูมองแล้วไม่รู้เรื่องเลยคิดแม่งเวียนหัวใช่ปะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอฟเฟกต์แม่งอย่างอ้วกเลย
เยอะชิบหาย
เยอะดิว่าไอ้เหี้ยนี่เยอะแล้วนะแม่งกินนาราแม่งเยอะกว่า
เออมองไม่เห็นอะไรเลย
และเป็นกินนารา skin กูด้วยไง
อุ้ยเดี๋ยวนึงกูอยากยิงเขามากเลยแต่เลือดไม่พออ่ะ
โอ้แย่แล้วเพื่อน นาย
ยิงแม่ง
ต้องยิงป้อมแล้วล่ะ
เหี้ยมึงร้ายกูอีกแล้วไอ้เด็กเหี้ย อ้าว
ไอ้ลาดกูไม่ได้ลาดบ้าป่ะ
โทษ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 
ไอ้เหี้ย
ร้อนตัวร้อนตัว
โดนลาดจนหลอน
เออเล่น
โดนลาดจนหลอน
ที่สัตว์เล่นเยอะจะหลอน เฮ้ยยิงป้อมดิ เฮ้ยวิ่ง
ไปไปไปวิ่งดิ มึงอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
อะ
เฮ้ยมันไล่เรามาเพื่อน
พี่ ได้
โอ้ยมันเจ็บเหลือหลาย
โอ้
แจ็ค
แม่มึงอ่ะ
มันเป็นที่อะไรวะทำไมกูโดนกูระเบิดตัวเองตายวะกูโดนพลัง วิกตอเรียนิวแมนเหรอ
พ่อมึงอ่ะ เป่าหัวกระจุยสุดแค่มองหน้ามึงอ่ะ
โอ้โห
แล้วมึงกลับบ้านพูดว่าอะไรภาษาอังกฤษ
โก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะพูดว่าอะไรสัตว์บ้าปะเนี่ย
back the home
back home หน้ามึงอะ
back to the home
back คือมันแบบมันคือเรากลับไปเริ่มแบบเล่น
ก็กลับไปเริ่มที่บ้านเนี่ย
back to school back to school เนี่ยคือเริ่มเทอมใหม่ไอ้เหี้ย back home พ่อ
ก็กูเนี่ย back to the home กลับไปเริ่มที่บ้าน
พ่อมึงอะ จะกลับบ้านไม่ได้กลับไปเริ่มที่บ้านดิเหี้ย บ้าไปเนี่ย
กลับไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่เลย
โอ้ยเหี้ยอ๋อนี่คือมึงตายแล้วใช่ไหมก่อนกลับบ้าน ตอนนี้กูบอกเลยโคตรชิวกูเกิดแล้วเนี่ย
เนี่ยตอนนี้แม่งอย่างรั่วเลยแต่ละคนนะ
<laughs> รั่วดิตั้งแต่แจ็คกันโดนแล้วมาจากไหน บ้าไปเนี่ย
แจ็ค
โอ้ยกูไม่ใช่ผัวมึงไอ้เหี้ย
มึงเป็นใคร
ฮะ
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ฉันเป็น
สว
มนุษย์
ย
อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าจะมาเวเบียวไอ้เหี้ยไม่เบียวเลย
เฮ้ยอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
ไม่อยู่
โอ้ยมึงออกมาช่วยกูสิไอ้เหี้ยอย่าให้กูโดน
อ้าวพวกมึงไปอยู่บนเลยตายกันหมด
อ้าว อ้าวอย่างนี้ก็ฮาเลยครับจังหวะนี้
ช่วยหน่อยเฮีย
ไม่ เพื่อน
มารอบนี้ไฟไม่แพ้เพราะมีกู
จริงเปล่า
เชื่อกูดิถ้ามึงช่วยกูโอ้
แต่มึงโดนคนแรกเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
มึงตายหาคนแรกเลย
กูโดนสตันอ่ะ
เพื่อน โอ้โห มันเหลือแค่กูแล้วกูก็จะเอาอะไรไปล่อเรา เฮ้ยมันจะแตกแล้วไอ้เหี้ยแจ็ค
อะไร ไอ้เหี้ยเรียกกูจะเป็นหมาเลย มาดินะ18-1กูขอหน่อย
18-1ไม่มีไม่รู้รู้จักแต่18มงกุฎ
เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นก่อน
มึงจะเล่นมุกนี้ใช่ไหม
กูเล่นหนึ่งแหละแน่ไหม18พ่อมึงไงควาย
เฮ้ยแจ็ค
อะไรเรียกกูจังเลยขยันเรียกยี่ผัก
แจ็คมึงตายซะ
อะไร
แจ็คมึงไปไหน โอ้โห
เออเรื่องมึง โอ้ยมัน
แตกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไรประโยชน์สัตว์เลยแจ็คกู
พอมันติดสตันหนึ่งทีมันเดินไม่ได้เลยเว้ยเหี้ย
มันจบแล้วเว้ย
ตีคีบไอ้ควายมึงอย่าเพิ่งกลัวดิ โอ้
โอ้ ไม่นะ
มีทั้งเกมมาเสียเลยพวก
ไอ้เหี้ยเอ้ยไททานิกระเบิด
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยแอนิเมชันเหี้ยเนี่ย
เข้าไปบุก มึงเข้าไปบุกกันทำไมเล่นบนฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนังจีนกำลังภายใน
ไปบุก
โอ้โหมันผ่า
โอ้
อุ้ย
<laughs>